ป้าจะแกงเขียวหวานแบบ แบบไม่ผัดเครื่องแกงนะ ละลายในนมเลย พอเดือดก็ใส่หมูลงไปเลยนะ หั่นหนาๆหน่อย วันนี้ไม่ใส่กะทินะ ใส่นมสดแทน แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือด แล้วก็ต้มมันด้วย กินกับต้มมัน ป้ากินกับข้าว หมูต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆนะ ถ้าหั่นชิ้นเล็กแล้ว ถ้ามันเปื่อยแล้วฝรั่งมองไม่เห็นชิ้นหมู นะหนาๆใหญ่ๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปสักพักนะ ประมาณสัก ยี่สิบนาทีให้หมูอ่ะนิ่ม ใบมะกรูดก็ไม่ต้องฉีกนะ อันนี้ป้าใช้หมูหนึ่งกิโลนะ พริกแกงประมาณอย่างละเกือบช้อนอะใส่ไปอะ ใบมะกรูดก็ใส่ทั้งใบอย่างนี้แหละ ฝรั่งกินง่ายมองเห็น ถ้าฉีกเล็กอะแกหาไม่เจอ เคี้ยวทั้งใบมะกรูดแล้วก็เหนียวเนี่ย ก่อนปรุงรสต้องชิมดูก่อนนะ พริกแกงเค็ม เดี๋ยวป้าใส่น้ำตาลซะหน่อย น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ก็เดี๋ยวตุ๋นไว้สักพัก ลดไฟลง สิบนาทีผ่านไปป้าก็จะใส่ บวบฝรั่งหรือว่าสควอต หัวหนึ่ง ลูกหนึ่งไม่ใช่หัวหนึ่ง ก็ปิดฝาแล้วก็ ทิ้งไว้สัก เอ่อ สองนาทีก็ปิดไฟได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวบวบมันจะเละไป จะไม่น่ากิน เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ หมูหนึ่งกิโล ส่วน ส่วนนมเนี่ยก็กะเอานะ อยากได้น้ำเยอะก็ใส่เยอะ ป้าใส่พริกแกงประมาณเกือบสองช้อนนะ พริกเขียวหวานกับพริกแดง พริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดก็แล้วแต่ทำง่ายมากเลยป้านะ ใส่สควอตไปลูกนึง ปรุงรส ป้าปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา แล้วก็ เอ่อ รสดี หนึ่งช้อนชา อร่อยแล้ว ปิดแก๊ส